ครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้สอบ
ไม่สอบอะไรพรุ่งนี้ 26ลูก
โอเคเมื่อกี้ คุณเบียร์
26เลื่อนแล้ว
สอนการบ้านเด็กไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็
เลื่อนเป็น2 3 4
ออกกำลังนะครับ
ออกกำลังกายครับ
ไม่
ตอนนี้ใช้
โปรแกรมครับโปรแกรมออกกำลังกายเนี่ย
คุณเบียร์ตั้ง
ความไว 30 speed 30ครับ
speed 30คือความเร็วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
ความเร็วของการเต้นหัวใจ
ใช่แล้วครับ
ก็คือ30นี่คือคุณจะหมดลมหายใจทันที
ไม่
<laughs> แล้วก็มีเทรนเนอร์นะคะ เป็นน้องต้นน้ำ
ละเอาอีกละเอาอีกละ
ต้นน้ำยุชูนิ้ว ต้นน้ำเป็นคนเซตโปรแกรมให้คุณปาลบทั้งหมด นะครับ โดยเราจะใช้เวลาในการวิ่ง
แล้วตัวนี้อะไรอะไรเนี่ย incline หมายความว่ายังไงครับ incline
ไหนต้นนี้คืออะไรครับ ต้นน้ำ
ความสูง ตรงเนี้ย
อ๋อความชันใช่ไหม
ไหน
ใช่ความชันของไอ้ตัวนี้
อืม ตอนนี้ใช้ระดับที่ไหนเอ่ย
เหมือนวิ่งขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าเราทำตามโปรแกรมอ่ะมันจะมีวิ่งชันตามความชันด้วย
เออเจ๋งว่ะ
เอาไหม10,000 กว่าบาท ขายต่อ
เอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ
หนึ่ง
แต่เบียร์ชอบ
ปี
โอเค เดี๋ยวคุณเบียร์ก็จะผอมนะครับ เหมือนน้องต้นน้ำเพราะต้นน้ำเล่นทุกวัน
อืม ใช่ไหม
ฮะ
หุ่นต้นน้ำก็เลยดี
ไม่ได้เล่นเลย
อ้าวเหรอ <laughs> คุณเบียร์ตั้งเวลาไว้ เริ่ม speed เป็น60แล้วใช่ไหม
60เร็วมาก
แล้วก็เดี๋ยวสักพักหน้าเขาก็จะฟาดกับตรงนี้เพราะว่า วิ่งไม่ทันลู่นะครับ อ่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ยังไหวอยู่ครับ ยังไหวอยู่
เหมือน
ยังเอาไหวครับ